สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูปุ๋ยหมักที่เราทำไว้นะคะ วันนี้ก็ครบ10วันแล้ว มาดูว่าทำได้10วันแล้วจะแห้งไหม ถ้าแห้งเราจะได้รดน้ำ ถ้าไม่แห้งก็ไม่ต้องรดน้ำ ตอนที่ทำเสร็จนะคะ เราก็นำถุงพลาสติกมาคลุมไว้ค่ะ เปิดดูนะคะ ไม่แห้งนะคะ นี่ค่ะ ไม่แห้ง เราก็ไม่ต้องรดน้ำ ถ้าแห้งเราถึงจะรด นี่ไม่แห้งนะคะ ยังมีความชุ่มชื้นอยู่ ก็ไม่ต้องรดน้ำ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างนะคะ ค่ะ ด้านล่างก็เริ่มย่อยสลายดีแล้วนะคะ ค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ครบ1เดือนเราก็สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีเลยนะคะ สำหรับใส่ผักที่เราปลูก ประหยัดต้นทุนด้วยนะคะ สำหรับสูตรนี้ ถ้าหากว่าใครอยากจะทำปุ๋ยหมักสูตรนี้ก็ทำได้เลยนะคะ สูตรนี้สูตรไม่ยาก ประหยัดต้นทุนมากเลยนะคะ สูตรนี้ เดี๋ยวเราก็จะนำพลาสติกมาคลุมไว้เหมือนเดิมนะคะ ครบ30วันแล้วเราค่อยนำไปใส่ผัก เดี๋ยวจะพาไปดูผักที่ปลูกไว้ด้วยค่ะ ผักที่เราทำแปลงปลูกไว้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มถอนไปกินบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้หนอนก็เริ่มลงเพราะผักเริ่มเขียว พอผักเริ่มงาม หนอนก็เริ่มลงมากินนะคะ ที่ใบ เป็นหนอนตัวเขียวๆนะคะ เราก็มาหาเก็บออกไปนะคะ ผักตอนเช้านะคะ จะเป็นแบบนี้ ปลูกผักแปลงเท่านี้เราก็กินไม่ทันนะคะ ถ้าใครทำผักสวนครัวนะคะ แปลงไม่ต้องใหญ่มาก แปลงเล็กๆ เราก็จะมีผักสวนครัวไว้กินข้างๆบ้านนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บกินได้แล้วนะคะ ผัก ก็เป็นเห็ดม่วงค่ะ ขึ้นที่ตอมะม่วงนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีใครกินนะคะ ก็เลยเหี่ยวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมผักกะหล่ำปีที่อยู่ด้านหลังบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมกะหล่ำปีกันค่ะค่ะ กะหล่ำปีตอนนี้นะคะ หนอนเริ่มมากวนแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มมีหนอนมากวนแล้วค่ะ กะหล่ำปีนี้จะเป็นหนอนตัวออกดำๆเขียวๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็เก็บทิ้งไปเลยนะคะ หนอน พอเริ่มห่อแบบนี้นะคะหนอนก็จะเริ่มเข้ามากวนนะคะ เราต้องคอยมาเก็บออก นะคะ กะหล่ำปีตอนนี้ก็ ต้นก็เริ่มใหญ่ ต้นไหนที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็ไม่ใหญ่นะคะนี่ค่ะ นี่ไม่ค่อยใหญ่นะคะ ต้นก็จะเป็นแบบนี้ ต้นไหนสมบูรณ์ก็จะ สวยหน่อยนะคะต้นไหนไม่สมบูรณ์ก็จะเป็นหัวเล็กหน่อย หนอนก็กินเยอะมากเลยตอนนี้นะคะก็จะเก็บหนอนออกเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราปลูกไว้กินเองค่ะเราก็ไม่ต้องฉีดยามากนะคะเพราะว่า ผักกะหล่ำปีถ้าไม่ฉีดยาหนอนก็กินแต่เราก็นำหนอนออกด้วยการมาเก็บแบบนี้ละค่ะ ถ้าไม่เก็บก็ กะหล่ำก็จะมีหนอนกิน ก็เป็นผักกาด เหมือนที่ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ